พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รักพระเจ้าทรงมาเกี่ยวข้องกับประชากรของพระองค์เสมอ แผนการของพระองค์ก็ลึกล้ำเกินกว่าที่มนุษย์จะเข้าใจได้ แต่ก็จะสำเร็จไปได้อาศัยความร่วมมือจากมนุษย์ที่นบนอบเชื่อฟัง ดังเหตุการณ์ในพระวาจาวันนี้ ทูตสวรรค์ของพระเจ้าได้มาปรากฏแก่ภรรยาของมาโนอา ชนเผ่าดานที่อยู่ในเมืองโสรา ทูตสวรรค์ปรากฏมาเพื่อแจ้งถึงกิจการอัศจรรย์ของพระเจ้า ที่จะเกิดแก่นาง นางผู้เป็นหญิงหมันจะตั้งครรภ์เป็นเด็กชาย และเด็กชายผู้นี้จะเป็นคนพิเศษที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ให้เป็นนาสี ซึ่งหมายถึงคนที่จะเป็นผู้อุทิศถวายตนเป็นพิเศษต่อพระเจ้า และจะเป็นผู้ช่วยเหลือประชากรทั้งหลายของพระองค์ เงื่อนไขที่ทูตสวรรค์ของพระเจ้ากำหนดไว้คือ ตัวนางจะต้องระวังอย่าดื่มสุราเมรัย หรือกินอาหารที่มีมลทิน ซึ่งนางจะต้องปฏิบัติตั้งแต่ตั้งครรภ์ และเมื่อเด็กคนนี้คลอดมา ก็อย่าให้ใบมีดมาโกนศีรษะเขาตั้งแต่เกิดไปจนตลอดชีวิต และทูตสวรรค์ได้กล่าวถึงสิ่งที่บุตรที่จะเกิดของนางจะได้รับมอบหมายคือ เขาจะช่วยชาวอิสราเอลให้พ้นจากเงื้อมือของชาวฟิลิสเตีย หญิงคนนั้นได้บอกสามีถึงการที่ทูตสวรรค์ของพระเจ้าได้มาหา โดยที่นางเองไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรเกี่ยวกับผู้ที่มาหานั้น แต่สิ่งสำคัญคือ นางได้ปฏิบัติตามที่ทูตสวรรค์แจ้งแก่นาง เมื่อถึงกำหนดเวลา นางได้คลอดบุตรชายและตั้งชื่อให้ว่าแซมสัน เด็กน้อยเจริญวัยขึ้น พระเจ้าทรงอวยพระพรเขา พระจิตของพระเจ้าทรงเริ่มดลใจเขา ที่มาทะเนดาน ซึ่งอยู่ระหว่างเมืองโสรากับเมืองเอสทาโอ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ทำให้คำสัญญาของทูตสวรรค์ของพระเจ้าได้เกิดขึ้นโดยสมบูรณ์ ทุกสิ่งได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นจริง เมื่อทูตสวรรค์กล่าวว่าแซมสันจะเป็นผู้ช่วยชาวอิสราเอลนั้น หลายคนอาจจะคิดว่า เขาจะต้องมีรูปร่างที่ใหญ่โต มีกล้ามล่ำสันที่แสดงถึงพลังอันยิ่งใหญ่ แต่ในพระวาจากลับไม่มีสิ่งใดบรรยายไว้ถึงบุคลิกลักษณะรูปร่าง ที่จะบ่งบอกถึงความแข็งแรงของเขา มีเพียงพระวาจาที่บอกว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอวยพระพรเขา และเขาก็ได้ทำหน้าที่ของตนตามที่ถูกกำหนดไว้จริงๆ ความจริงนี้จึงต้องทำให้คริสตชนตระหนักถึงความเป็นจริงในการดำเนินชีวิตที่ต้องสัมพันธ์กับพระเจ้า เพราะการมีพระจิตของพระเจ้าที่สถิตอยู่ และทรงประทานพระพรอันจำเป็นนั้น นำมาซึ่งความแข็งแรงและเข้มแข็งอย่างเพียงพอในการทำกิจการของพระองค์ ชีวิตที่สนิทสัมพันธ์กับพระเจ้าจึงเต็มเปี่ยมด้วยพลังอย่างแน่นอน วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระเจ้าทรงอวยพรเราให้มีความเข้มแข็งในความเชื่อ วางใจในพระพรที่พระองค์จะให้ตามพระสัญญาเสมอ
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น นั้นชีวาหันมาเป็นบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเธอ